สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Fruitking นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือเต้าหู้นะคะ ที่อบกรอบจะมี2รสชาตินะคะ รสชาติแรกก็คือรสต้มยำนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ สามารถทานได้เลยนะคะ รสชาติดีมากนะคะ กับรสต้มยำค่ะ แล้วก็นี่นะคะที่ฉันขอนำเสนอเลย นั่นก็คือนะคะ เต้าหู้เส้นอบกรอบรสสาหร่ายค่ะ ขอชิมหน่อยนะคะ ดีมากๆนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะสำหรับคนทานมังสวิรัตินะคะ ทานได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ ที่สำคัญนะคะ ทั้ง2รสชาตินะคะ จะเป็นนะคะ รสชาติที่ชาวอิสลามนะคะ สามารถทานได้นะคะ เพราะว่ามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นรสสาหร่ายนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากควบคุมน้ำหนักนะคะ หาของว่างทานเล่นนะคะ TofuStick ค่ะ